สวัสดีค่ะพรพรFamily วันนี้ได้สตอมา สตอสดสด ทีนี้ถ้า เรา กินไม่หมดหรือยังไม่ได้ทำกับข้าว ถ้าเราปล่อยไว้แบบนี้ทั้งเปลือกสตอเขาก็จะสุกไปเรื่อยๆ แล้วมันก็จะเป็นเม็ดดำๆแบบนี้ค่ะ วันนี้เรามาลงมือแกะสตอกันค่ะ การแกะเปลือก เราเลี่ยงการใช้มีดเพื่อที่จะให้เม็ดสตอเราไม่โดนคมมีด ก็ แกะง่ายๆแบบนี้เลยค่ะ หัก เม็ด แล้วก็เลาะเปลือกออก นี่ค่ะ เราก็จะได้เม็ดที่สวยแบบนี้ค่ะ มาดูตอนแกะเสร็จนะคะ นี่ค่ะ ถ้าไม่มี รอยเปิด เราก็ใช้เล็บเขี่ยๆอย่างเงี้ยค่ะ ลูบเบาๆ แค่เขามีช่อง ออกมา แล้วเราก็ใช้มือลูบเลยค่ะ ลูบนะคะ ก็จะหลุดง่ายๆเลยค่ะ เดี๋ยวมาดูตอนเสร็จแล้วนะคะ นี่ค่ะ หลังจากเราเอาเยื่อออกหมดแล้ว เราก็จะได้แบบนี้ แล้วก็จะมี อย่าง เม็ดที่มัน มีตำหนิ เนี่ยค่ะ จะมีแมงมีหนอนเจาะ เราก็แยกออกมาก่อนนะคะ ถ้าเก็บรวมกันแล้วเดี๋ยวมันก็จะเสียไปด้วยกัน มันจะเน่าอะค่ะ ทีนี้เราเอาที่เม็ดสมบูรณ์ เก็บใส่ถุง นะคะ เราก็จะได้เป็นถุงแบบนี้ค่ะ แล้วก็เอายางรัด ให้แน่น นะคะ เสร็จเรียบร้อยค่ะ แกะเปลือกสตอ แพ็คใส่ถุง พร้อมเก็บเข้าตู้เย็น ค่ะ เก็บไว้ได้เป็นอาทิตย์นะคะ บางที2อาทิตย์ก็ยัง สด นะคะ เก็บไว้กิน ค่ะจบคลิปนี้เท่านี้นะคะ ฝากช่วยกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ